พี่ได้เป็นสี่ตัวครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวกระรอกกินนะครับ เป็นไม้กออะไรอ่ะ ดูนี่ครับ มันค่อนข้างจะมีรสหวานหวานส้มเล็กน้อยนะครับ ทุกคนครับ นี่คือผลไม้นะครับที่ ผมจะมานั่งใน แรงวันนี้นะครับคือ มีตัวกระรอกแล้วก็มีตัวนกกินตั้งเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรา เดี๋ยวเราดูว่ามันมีกระรอกมาหรือเปล่าครับ ดูกันเลย นะครับเดี๋ยว เราจะหาบนนั่งให้แล้วก็ มาดูนำกันเลยนะครับเดี๋ยวเรา กินดูนะครับว่ามันอร่อยไหมครับ มีรสหวานส้มเล็กน้อยครับ แต่กินได้ครับ อือหือ โอเคมากเลย อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผลไม้ที่กระรอกกินคืออยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวดูว่ามันมีกระรอกมาหรือเปล่าครับ โอเคครับตอนนี้คือผม หาได้ที่นั่งแล้วนะครับ คือผมต้องยืนต้องนั่งอยู่จุดนี้เพื่อ ส่องเพื่อกระรอกกินไม้จุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามีไหมนะครับ คือเรามีบอลลี่อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอเคเรามั่นใจแล้วว่าวันนี้ต้องได้ยิงแน่ๆนะครับ อยู่จุดนั้นเลยนะครับ จุดนั้นเลย ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ ได้ตัวเล่นครับ นี่ครับ ได้ตัวเล็กๆครับ นี่ ตัวนี้คือตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็พาไปเก็บตัวนกครับ นกมันตกอยู่แถว นี่นะครับ กันแน่ ตรงข้างๆได้แล้วครับ นี่ ได้อยู่สองตัว พี่น้องครับ ได้สองตัวครับดู รอบๆข้าง นี่ไง สองตัวเลย โอเค ได้ตัวนกครับ นกหางขาว นี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่งครับ ดูนะครับตัวเล่นครับ ได้เป็นสามตัวละ นี่ตัวเล็กๆครับ นี่ ไม่มีตัวกระรอกนะครับวันนี้ มีแต่ตัวเล่นครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีกระรอกก็ยิงตัวเล่นตัวเล่นเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ สองก็เป็นสามเป็นได้เป็นสามตัวแล้วครับ โอ้ พี่น้องครับ ขอโทษอภัยนำนะครับ ที่กล้องผมมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ คืออัดคลิปไม่ได้ตอนยิงครับ และค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ดูนี่ครับ โอ้ ตัวกระรอกครับ ใกล้ๆค่ำเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้วนะครับ โอ้โห ดูเลย นี่ครับ กระรอกครับ โอ้โห แม่นมากเลย พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โห ตัวกระรอกแดงอ่ะ ใหญ่มากเลยพี่น้องครับ โอ้โห ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คือเรากลับบ้านดีกว่า ได้กระรอกเต็มๆเลย เต็มตัวเลยครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย แล้วก็จะได้ตัว ตัวเล็นหนึ่งตัว สองตัว ก็นกหางคางตัวหนึ่งครับ วันนี้คือได้เป็น พี่ได้เป็นสี่ตัวครับ ตอนนี้ยังกำลังอยู่ที่ป่าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปละ เก็บของแล้วไปครับ บ๊ายบายนะครับ พี่ๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนครับ น้องๆทุกคน เอาเป็นวันหน้าโอกาสใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ พาทุกคนโลป่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ โอเค